โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าครับว่าเราจะเอาข้อมูลที่เรารู้เนี่ยความสัมพันธ์เชิงเส้นเนี่ยมาให้ เอ ไอ นั้นมันคำนวณกันต่อครับว่าราคาบ้านเนี่ยมันควรอยู่เท่าไหร่กันบ้างเนาะอันนี้ผมขอไปยกไปเคสตัวอย่างเนาะไม่ได้แบบเป็นข้อมูลจริงอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาแล้วกันครับแล้วก็ช่องเนี่ยมันไม่ใช่ช่องของการเขียนโปรแกรมนะถ้ามีช่องการเขียนโปรแกรมเนี่ยผมก็จะมีช่องช่องหนึ่งครับเอาไว้ติดตามกันได้นะครับตามนี้เลยนะฮะแต่ว่าช่องนี้เป็นช่องอสังหาริมทรัพย์นะผมก็จะถือว่าเป็นการรีวิวแล้วกันนะครับว่าถ้าเรามีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็จะมีความง่ายต่อการคำนวณราคามากขึ้นนั่นเองนะครับโอเค จากตอนที่แล้วครับที่ผมลองทำข้อมูลดูว่าเนี่ยผมจะคัดข้อมูลว่าเนี่ยข้อมูลของอะไรบ้างนะครับที่มันมีผลต่อราคาบ้างนะครับซึ่งผมก็สรุปมาแล้วมาแล้วใช่ไหมครับก็จะมีพื้นที่ต่อตารางเมตรตารางวาแล้วก็พื้นที่ใช้สอยก็คือสามตัวนี้นะครับส่วนไอ้ข้อมูลอื่นๆเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ต่อราคาบ้านเลยผมก็จะตัดทิ้งนะครับในการที่จะสร้าง เอ ไอ ขึ้นมานะครับให้มันพิจิตรราคาบ้านนั่นเองนะครับซึ่งจะบอกก่อนนะครับว่า เอ ไอ ที่ผมทำตรงนี้นะครับเออจะเรียกว่าเป็น Machine Learning เนาะ
ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยมันก็มีสมองของมันก็คือเรียกว่า machine learning ครับ machine learning ก็คือการป้อนข้อมูลให้กับสมองของมันนะครับเพื่อที่จะสามารถแยกแยะสิ่งต่างๆได้อย่างเช่นนะครับผมมีรูปของลุงตู่นะครับแล้วก็มีรูปของทักษิณนะครับเราสามารถที่จะแยกแยะรูปสองคนนี้ว่าใครเป็นใครได้อย่างไรครับโดยการที่เราต้องมีข้อมูลที่มากพอครับโดยการที่เราต้องมีรูปของคุณลุงตู่ครับให้มันประมาณสักร้อยเป็นพันภาพหรือว่ารูปของคุณทักษิณนะครับก็มีประมาณร้อยเป็นพันภาพก็ให้มันเรียนรู้นะครับจากรูปภาพนะครับหรือว่าข้อมูล Data ของเราครับแล้วก็สามารถที่จะเมื่อถึงเวลาปั๊บมันก็สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าเนี่ยรูปใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ยมันมีรูปลักษณะคล้ายกับใครมากกว่า แล้วก็สามารถที่จะแยกแยะได้ว่านี่คือรูปของใครนั่นเองนี่คือการเรียนรู้ข้อมูลครับจาก Data ข้อมูลที่มันกลายเป็น Machine Learning ขึ้นมาเอง
เอ่อ Machine Learning มันก็จะมีการเอาข้อมูลที่เรามีเนี่ยในตาราง Excel เนี่ยให้มันเรียนรู้เกิดขึ้นเนาะอย่างเช่นครับถ้าผมอยากจะสอนให้สุนัขตัวหนึ่งครับรู้จักกลิ่นของ Apple เนี่ยนะครับผมก็ต้องเอา Apple ตรงนั้นให้สุนัขนั้นดมดมหลายๆแบบเลยครับดมทุกๆวันหลายๆแบบนะครับก็คือมีการดมที่มากพอนะครับก็คือมี Data ที่มากพอนั่นเองครับที่จะทำให้สุนัขตัวนั้นน่ะรู้ว่าเนี่ยคือกลิ่นของ Apple นะนะครับเช่นเดียวกันครับ เอ ไอ ของเราเนี่ยมันก็ต้องมี Data ที่มากพอนะครับให้มันเรียนรู้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็มี Data คือ Excel ตรงนี้เนาะจะเรียกว่าผมมีน้อยมากเลยครับ มีแค่ สามสิบห้า เองนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยข้อมูล Data ที่ใช้ เอ ไอ ในการทำงานจริงๆนะครับ มันจะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับที่จะเอามาให้ เอ ไอ นั้นหรือว่าคอมพิวเตอร์ของนั้นเรียนรู้ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเนาะเป็นกรณีสั้นๆแค่ สามสิบห้า ข้อมูลนะครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลตรงนี้ให้โปรแกรม Python ของเราเนี่ยมา list data ของ Excel มาเนาะ แล้วก็ผมจะคัดเอาแค่ข้อมูลที่มันมีความสัมพันธ์เชิงเส้นเท่านั้นครับ ก็คือข้อมูลของพื้นที่นะครับผมตารางเมตรตารางวาแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนาะ ส่วนข้อมูลที่มันไม่เกี่ยวข้องที่มันไม่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นเนี่ยผมก็จะตัดตรงนี้ออกไปนั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูลเป็นตารางแบบนี้มาใหม่นั่นเองนะครับ ก็เอาเฉพาะข้อมูลที่เราต้องการที่จะให้มันวิเคราะห์ต่อราคานะครับที่มันมีผลต่อราคาบ้านจริงๆนะครับเอามาวิเคราะห์กันนะครับคือตรงนี้นะครับ อันนี้ผมขอข้ามขั้นตอนการอธิบายโค้ดไปแล้วกันครับ มันไม่ใช่ช่อง เอ้ย มันไม่ใช่ช่องของการเขียนโปรแกรมเนาะ โอเค ผมก็จะเอาข้อมูลตรงเนี้ย เอาข้อมูลที่ผมเห็นในตารางใช่ไหมครับ ก็จะเอามา train เนาะ เอามา train เนี่ยก็คือการที่จะเอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาให้ไอตัว machine learning ของเราเนี่ยหรือว่า เอ ไอ ของเราเนี่ยมาพิจิตรราคาให้เรานั่นเองนะครับ ในที่นี้นะผมใช้ทฤษฎีของ multiple regression นะครับในการทำให้ เอ ไอ นั้นมีความฉลาดเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ให้ เอ ไอ เนี่ยพอร์ตเป็นกราฟออกมาให้เราได้ดูนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือข้อมูลจริงนะครับ ข้อมูลจริงก็คือข้อมูลจากตาราง Excel ของเรานะครับ เนี่ยนี่คือราคาจริงใช่ไหมครับ ข้อมูลจริงก็คือตรงนี้นะครับนี่คือราคานะครับราคาบ้านจริงๆครับคือข้อมูลข้อมูลจริงครับก็คือเส้นสีฟ้าใช่ไหมฮะส่วนสีส้มเนี่ยก็คือ predict ได้นะครับก็คือสิ่งที่ เอ ไอ นั้น คำนวณออกมาได้ว่าเนี่ยเออราคาบ้านเนี่ยมันควรจะประมาณเท่านี้นะถ้าเราเทียบกับ ข้อมูลของตารางเมตรตารางวาพื้นที่ใช้สอยแล้วเนี่ยราคาบ้านมันจะเป็นประมาณเส้นสีส้มนะครับถ้าเส้นสีส้มกับเส้นสีฟ้าเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเท่าไหร่แสดงว่า เอ ไอ ของเรานั้นมีความฉลาดและก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งในกรณีนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับเออก็มีความเกือบเกือบใกล้เคียงอยู่นะนะครับแล้วก็เนี่ยมันก็มี error บ้างนะครับแล้วก็แต่ว่าก็มีความใกล้เคียงอยู่บ้างเช่นกันนะครับก็ ถ้าเทียบ error แล้วจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับสำหรับ เอ ไอ ตัวนี้เนาะโอเคครับเมื่อเราได้ เอ ไอ นะครับที่มีความฉลาดมากพอก็คือตรงจุดนี้นะครับเกือบเกือบเท่ามนุษย์แล้วนะครับก็คือมี error แค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เมื่อเรามีบ้านหลังใหม่เกิดขึ้นนะครับที่เราไม่รู้ว่าราคานี้จะเท่าไหร่เลยนะครับผมก็จะเอาข้อมูลของบ้านหลังเนี้ยพื้นที่ตารางเมตรตารางวาพื้นที่ใช้สอยนั้นเอามาให้ เอ ไอ ตัวนี้มาทำนายราคาบ้านให้เรานะว่าบ้านนั้นนั้นควรจะราคาเท่าไหร่ดีนะครับที่มัน เอ ไอ คำนวณได้เนาะผมก็จะเอาข้อมูลใหม่เข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับเมื่อ เอ ไอ เมื่อมันมีข้อมูลใหม่ที่มัน เอ ไอ เนี่ยไม่รู้ราคาจริงๆเนาะนะครับก็คือผมปิดราคา ผมปิดราคาตรงช่องนี้ไปเนาะนะครับแล้วก็เอาข้อมูลแค่ตรงช่องของสามคอลัมน์นี้เข้าไปนะครับแล้วก็ให้ เอ ไอ นั้นมาคำนวณว่าเนี่ยราคาที่มันได้เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสมมุติว่านะครับอันนี้คือราคาจริงนะครับอันนี้คือราคาที่ เอ ไอ คำนวณได้นะครับถ้าเทียบกับราคาเฉลยแล้วนะครับสมมติว่าเนี่ยราคาบ้านอยู่ที่สี่ล้านใช่ไหมครับเก้าแสนนะครับ เอ ไอ คำนวณได้นะครับอยู่ที่ สิบหกล้านเก้าแสนนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นิดนึงนะครับอาจจะมีการ error อยู่บ้างนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ก็อยู่ error ประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นเออเนี่ยล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับ เอ ไอ คำนวณได้อยู่ที่ล้านสามแสนอ่าล้านสองแสนกับล้านสามแสนนี่ถือว่ามีความใกล้เคียงกันมากครับมันเลยมีความฉลาดที่ว่าถ้าเราแค่เอาข้อมูลของพื้นที่ตารางเมตรตารางวานะครับหรือว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเอามายัดใส่สมองของ เอ ไอ ที่เราสร้างขึ้นมาในจุดนี้ครับเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าไอ้ราคาเนี่ยมันควรที่จะเป็นเนี่ยเทียบกับข้อมูลเดิมแล้วเนี่ยที่เราให้มันทำนายเนี่ยมันก็ควรจะมีราคาประมาณเท่านี้นั่นเองนะครับแล้วถ้าเราลองมาพอร์ตดูกราฟนะครับเนี่ยจะเห็นว่านะครับไอ้ข้อมูลตารางเมตรตารางวานะครับที่เรามีนะครับมันก็มีผลต่อปริมาณต่อราคาด้วยนั่นเองนะครับถ้าปริมาณของพื้นที่บ้านเยอะมากขึ้นเห็นไหมมันก็จะมีกราฟแกน y เนาะราคาก็จะเยอะมากขึ้นนั่นเองครับเป็นแกน x นะครับอันนี้ถือว่าเป็นจะเรียกว่าเป็นการโชว์เทคโนโลยีด้วยกันครับในการเอ่อนำเอา เอ ไอ หรือว่า Machine Learning นะครับในเรื่องของ Multiple Regression เนี่ยมาคำนวณหาราคาบ้านในอนาคตนั่นเองครับอย่างเช่นครับมันจะมีประโยชน์มากเลยนะครับที่แบบว่าสมมติว่าพื้นที่นั้นครับพื้นที่หนึ่งครับผมก็มีข้อมูลบ้านแถวนั้นเนี่ยรอบๆบ้านแถวนั้นมีพื้นที่ใน Excel นี้แล้วใช่ไหมฮะ ผมจะสร้างบ้านโครงการใหม่ขึ้นมา หรือว่าสร้างบ้านใหม่ขึ้นมาหลังนึงเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่ดีนะฮะที่ผมรู้ก็คือมีพื้นที่ขนาดเท่านี้นะครับผมมีพื้นที่ใช้สอยขนาดเท่านี้นะครับก็เอาพื้นที่ใช้สอยกับพื้นที่ขนาดของบ้านเนี่ยมาให้ เอ ไอ นั้นคำนวณดูว่าเนี่ยราคาที่ควรจะเป็นอยู่เนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ล่ะนะครับเมื่อ เอ ไอ คำนวณได้เราก็สามารถที่จะรู้ว่าเออราคาที่เรามีเนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณเท่านี้นะนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลของ Data เนาะในการทำ เอ ไอ นะครับในการทำ เอ ไอ Machine Learning Multiple Regression นะครับในการคำนวณ predict ราคาบ้านในอนาคตให้เรา และก็ตั้งราคาบ้านในอนาคตให้เราได้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม